ครับสวัสดีเพื่อนเกษตรกรทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีใช้ยาคุมหญ้าในผักชีแบบแห้งนะครับ โดยปกตินะครับพวกเราก็ ใช้ยาคุมตัวนี้นะครับ อะไรก็ช่างนะครับที่เป็นชื่อว่าอะลาคอนะครับก็ใช้คุมผักชี ได้หอมแบ่งได้นะครับแต่อันนี้ คือเราจะต้องรดน้ำก่อนนะครับ มันคุมแบบเปียกนะครับก็คือเราจะต้องรดน้ำก่อนแล้วเราค่อยฉีดยาตัวนี้นะครับ ปริมาณการใช้ผมก็ทำคลิปไปแล้วอีกหนึ่งคลิปครับ ยายังเหลือเยอะครับไม่ค่อยคือเอาไว้ฉีด คุมผักชีเฉยๆครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนและก็แนะนำนะครับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ ฉีดคุมหญ้าในแปลงผักชีได้นะครับ แล้วก็ฉีดในหอมแบ่งได้ คือตัวนี้นะครับคือไม่ต้องรดน้ำก็ฉีดไว้ก่อนได้นะครับสมมุติว่าในกรณีที่เรารีบนะครับ ต่อท่ออะไรต่างๆยังไม่เสร็จแต่ว่า เรามีธุระอะไรต่างๆมากมายแต่เราก็อยากจะฉีดยาคุมนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ทำความเข้าใจนะครับก็คือเรา ต่อท่อนะครับคุมฟางหรือหว่านเมล็ดก่อนก็ได้หรือจะคุมฟางก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ถ้าเราหว่านเมล็ดก่อนคุมฟางนะครับเราก็จะเห็น เมล็ดผักชีเนี่ยเป็นเม็ดสีแดงๆนะครับสีชมพู เข้มอย่างเงี้ยเราจะเห็นแล้วว่าเลยว่ามันจะห่างหรือมันจะถี่นี่คือข้อดีนะครับของการ หว่านผักชีก่อนแล้วคุมฟางนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่ที่ฝีมือนะครับและความถนัด วันนี้ผมแนะนำนะครับ ตัวยาตัวนี้นะครับ ชื่อสามัญท่านก็ไปดูเองนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากบริษัทใดๆทั้งสิ้นนะครับเอามาแบ่งปันความรู้ให้กับ เพื่อนเกษตรกรที่สนใจที่อยากจะปลูกผักชีนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ วิธีคุม หญ้าแบบแห้งนะครับ วิธีใช้นะครับถ้าเราจะคุมหญ้าในแปลงผักชีนะครับวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อท่อเสร็จ บกฟางเสร็จหว่านเมล็ดเสร็จนะครับใหม่แกะกล่องนะครับ อันนี้เป้นี้เป็นเป้แบบ25ลิตรนะครับ เวลาเราใช้นะครับเป้25ลิตรเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเต็มถ้วยนี้มันจะ200ซีซีนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็ใส่สัก150ซีซีนะครับมันจะเป็นขีดบอกอยู่นะครับ เนี่ยนะครับใส่สักประมาณนี้ก็พอนะครับต่อหนึ่งเป้นะครับ ครับจากนั้นท่านก็เติมน้ำนะครับให้เต็ม20 ลิตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ไปฉีดพ่นทับแปลงผักชีได้เลยนะครับ คือยาตัวนี้ดีนะครับสามารถคุมได้ทั้งดินเปียกและดินแห้งนะครับมันก็มีข้อดีแตกต่างกันไป ก็แนะนำผลิตภัณฑ์และวิธีใช้นะครับ แปลงผักชีของผมอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับขาวๆนั่นนะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงที่ทำคลิปนี้ไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลยครับเพราะว่างานเยอะมากเลย นี่นะครับอันนั้นยังไม่ได้รดน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะฉีดอันนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันสะดวกกับผมมากเลยไม่ต้องรดน้ำนะครับ วิธีฉีดไม่ต้องดูหรอกเนาะ ใครๆก็ฉีดเป็น นะครับ ส่วนถ้าท่านใดใช้อะลาคอนะครับ ก็ให้รดน้ำก่อนฉีดนะครับ ถ้าท่านใช้ลาเซอร์ตัวนี้ก็ ไม่ต้องฉีดไม่ต้องรดน้ำก่อนก็ได้ฉีดก่อนแล้วฉีดไปแล้วนะครับฝนตกใส่ก็ช่างมันท่านไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ นะ ก็ มี ความเข้าใจเพียงแค่นี้ก่อนจะจากไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูหอมแบ่งสวยๆเลยครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวจะไปฉีดยาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูหอมแบ่งสวยๆนะครับ ครับเป็นไงมั่ง ครับเดี๋ยวถ้าช่วงไหนผมปลูกหอมแบ่งผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับหอมแบ่งนะครับช่วงนี้ปลูกผักชีกับฉ่ายอยู่นะครับ สองอย่างนะครับ เดี๋ยวช่วงไหนที่ได้ปลูกหอมแบ่งก็จะทำคลิปมาให้ท่านได้ชมนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปฉีดยาแล้วแหละสายแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ